เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้
ครับ
อย่าลืมพกตังค์ไปด้วย
อ๋อเกี่ยวยังไง
ไว้ค่ารถค่าเรือ
แล้วก็ซื้อหมองเที่ย
นี่
ไว้ดม
อ่าแมลงพิษสัตว์กัดต่อย
ครับ
ปวดกล้ามนงกล้ามเนื้อทาถูทาถู
แล้ว อ่ะมาถึงช่วงจำอวดหน้าม่านนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทองนะครับวันนี้เรื่องราวแหมทันสมัยเหลือเกิน
โอ้โห
ขโมยขโจรของหายต้องไปที่ไหนครับ
ตามโจรเนี่ย ไปไหนอ่ะ
ต้องไปแจ้งความ
อ๋อไปแจ้งความ
ไปแจ้งความเออ
แจ้งความก็ต้องขึ้นไปโรงพัก
อ๋อ
เมียหาย
ก็ไปแจ้งความ
ของในบ้านหายแมวสุนัขหมาหมูหายก็ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความหมด
โอ
นะครับผมอ้าววันนี้ก็จะเป็นฉ่อยเรื่องที่เกี่ยวกับโรงพักตำรวจนะครับผม
้
อืม
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
อ้าวช่วยกันย้าย
อยากดู
อ้าวอยากดูนะครับผม
ผมอยากดูคนดู
อาท็อตไปดิร่วมด้วยช่วยกันนายโยงนายพวงนายนงครับเร็วเร็วเร็วเขาจะออกมาแล้วเร็วเร็ว
เอิง เอิงเอยสวัสดีครับสวัสดี ผมเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจไทย เกิดมาเป็นตำรวจ บางครั้งเจ็บปวดและในหัวใจ ดูสิต้องใส่ชุดกากีก็พรหมทัตนะสิเขาเอามาให้ เอามาให้ตั้งหลายชุด พญาครุฑนะเขาไม่ยอมใส่
ถ้าอย่างนั้นละเอามาให้ฉัน คนฉันนั้นอยากใส่
เขาเป็นคนทำนะ
กากีตัวเดียวเนี่ยนะ
อ่าชุดกากี
นี่คนฉัน
อ๋อ
ไหล
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไหลอยู่ใน
ที่แทรกคนไทยไง
เกาะเข้าไป
เกาะเข้าไป
เอาอยากใส่กากี
ถึงชิมพลี เอ้ยเน่มาอยู่โรงพักก็หวังจะได้พักแต่ก็ไม่ได้พักจะพักมั่งก็ไม่ได้ประเดี๋ยวเรื่องนั้นและประเดี๋ยวเรื่องนี้ไม่ได้มีเรื่องดีมีแต่เรื่องร้ายๆเอ๊ะวันนี้ทำไมมันเงียบอย่างนี้อ้าว มาพอดีนี่มีเรื่องอะไร อ้าว
สวัสดีครับท่านเจ้าหน้าที่อยากทราบว่าที่นี่มีตำรวจไหม
แน่คุณฟังดีๆเออผมนี่แหละเป็นผู้หมวด
อืม อ๋ออ้าวก็แล้วตำรวจนะเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยเออ
นี่แน่นี่ฟังนะครับ
อ่า
ผมมีเรื่องละจะมาแจ้งความ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามตำรวจให้
อะไรแล้ว
ผมนี่เป็นผู้หมวดเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่
เอาก็แล้วที่นี่มีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไหม
โอ้ย เอ๊ะดูพูดจาไม่เข้าท่าเอ๊ะนี่แกเมามาแกเมามากใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้เมามากผมเมาคนเดียวนี่คนอื่นไม่เกี่ยวคนเดียวก็เมาได้
กินที่ไหนถึงได้เมามาก
เอาก็กินที่ปากก็ถึงได้เมาไง
ไปกินเหล้าที่ไหนมาแล้ว
เอาก็กินจากร้านเหล้าไม่ใช่ร้านมอเตอร์ไซค์
อื
ถามเนี่ย
มเดี๋ยวฟังนี่แกติดเหล้ามากหรือไงกัน
อ๋อไม่ได้ติดแต่ว่ามันเลิกไม่ได้
ไม่ได้ติดแต่เลิกไม่ได้
ไม่เลิกไม่ได้เลยไม่ได้
รู้ไหมว่าเหล้ามันไม่มีดี
ทำไมจะไม่มีดีก็มีดีกรีไง
โอ้มีดีกรีเออ เมาแล้วเป็นไงมั่ง
อ๋อเนี่ยเนี่ยพอเมาแล้วขานะมันทะเลาะกันครับเอออีขานี่มันจะกลับอีขานี่มันจะไป
อ๋อโอ้โหนี่โอ้นี่กินซอสพริกก็อุตส่าห์เมา
อ้าวว่าแล้วไม่เล่าถึงเมาไปเผ็ดไป
โอ้ คนจะเมาเนี่ยนะซอสพริกก็เมาได้
รู้ด้วยแล้วถึงเมาเผ็ดๆเนี่ย
เออ เอามาทำไม
ออกมาแจ้งความ
เอา แจ้งความเรื่องอะไรอ่ะลงบันทึก
อ๋อ ก็ที่ในซอยมีผู้หญิงอ้วนๆมันส่งเสียงรบกวนนะจนผมนอนไม่ได้
อ้วน เออ รู้เหรอ
มันด่าผัวมันละกันทั้งคืน
ด่าผัวนะ
ดึกดึกดื่นดื่นยังด่ากันอยู่ได้
โอ้แล้ว
อยากให้คุณตำรวจไปช่วยเตือนมันทีถ้าเสียงดังอย่างนี้แล้วผมคงนอนไม่ไหว
อ๋อผัวเขาเป็นใครชื่ออะไรกัน
เอาก็ผัวมันก็ฉันนั่งอยู่นี่ไง
เอานี่เมียด่าแล้ว
ก็ใช่ไงเมียด่านอนไม่หลับสิอ้าวนี่นี่นี่ฟังนะครับคุณตำรวจ
นอนไม่ได้ เออ
นี่ อ้าวถ้าคุณตำรวจโดนเมียด่า
เออ
คิดดูจะมีน้ำหน้านอนได้ไหม
เอางี้เรื่องนี้แกไม่ต้องแจ้งความ
อ้าวทำไม
เดี๋ยวฉันจะไปห้ามเมียแกให้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ ย
ร้องไห้
โอ้
โอ้โหไม่ได้มีเนื้อเลย
ไม่เปลือง
ช่วยด้วยพระช่วยด้วย
เออเออ
คนสวยโดนทำร้าย
อ๋อคนสวยโดนทำร้าย
โดนทำร้าย
งั้นคนเมามานั่ง ทางนี้ดีกว่าย้ายจากฝั่งขวามาฝั่งซ้าย มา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 เออใจเย็นใจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจับลมได้ไงเนี่ย
อะไรแล้ว
ลมได้ไง
เฮ้ยคุณไปจับเขาได้ไงอะ
คุณโถยโวยวายไม่ได้จับแล้วก็ไว้ที่เก่ามาใส่กระเป๋ากางเกงซะเมื่อไหร่แล้ว
เออ นั่งลงนั่งลงเอ้า เอ้าเป็นอะไร
โดนข่มขืน
อ๋อ อะไรอะไรนะ
โดนข่มขืนตั้งแต่เมื่อคืนตอนเดือนงาย
โดนที่ไหนไอ้ที่ว่าโดน
เอ้าโดนตรงที่เขาโดนอุ้ยถามมาได้ โดนข่มขืนก็น่าจะรู้โดนข่มขืนที่หูมันมีที่ไหน
อ๋อที่เขาโดนกันนี่ไม่เข้าใจ
จ้า
สถานที่ที่โดนช่วยบอกหน่อยสถานที่ที่แกโดนแกช่วยบอกหน่อย
โดนในซอยใกล้ๆถนนใหญ่ จ้าเออ
อ๋อ ในซอยใกล้ๆถนนใหญ่
ถนนใหญ่
โดนกี่ครั้ง
เป็นร้อย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เออ
เป็นร้อย
เออ
นี่อีกทีโดนกี่ครั้ง
เป็นร้อย
ไม่ต้องนับไอ้ที่ซอยนับแต่ถนนใหญ่ เออเออเอ้าโดนกี่ครั้ง
สามครั้ง
เป็นไงบ้าง
แตกต่างกันไป
เอาเอา ครั้งที่หนึ่ง
เจ็บปวดรวดร้าว
ครั้งที่สองเล่า
ทุรนทุราย
ครั้งที่สองทุรนทุราย
ทุรนทุราย
เอาครั้งที่สามเป็นไง
เราหัวใจแทบกระเจิงเอ้ยมันรื่นเริงมันเทิงใจ
และที่มาแจ้งความจะเอายังไงมั่ง
เออ มาเล่าสู่กันฟังแล้วไม่ได้เอายังไง
โอ้
ถ้าหากจะช่วยหนูก็ขอ ช่วยเล่าต่อต่อกันไป
เอชา เอชาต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 าหน่อยแม่
สบายใจอะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
เฮ้ยจะมาจับตัวเอ๊ะเขาเป็นผู้หญิง
โอ้ยโดนแล้วไม่น่าไม่น่าห่วงแล้ว
บอกว่าเขาโดนข่มขืนแล้วมาแล้วนะ
เอ้ยเขาต้องข่มขืนมาแล้วไม่จับเขา
โอ้ยน่าคุยจังเลยเนาะ
ฟังฟังแล้วก็น่าเห็นใจตำรวจไทยเหมือนกันนะครับ
มีแต่เรื่องบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่อง
สารพัดเรื่อง
ใช่บางที
อยู่บนโรงพักหมด
จริงแล้วตำรวจน่าเห็นใจอยู่แล้ว
เรียกเวรกรรม
เออ
พอเห็นตำรวจเนี่ยผมคิดถึงพ่อ
เอาเหรอ
ทำไมฮะ
พ่อผมนี่ตายในหน้าที่เลยนะ
โอ้โหรับราชการ
อ๋อพ่อเป็นตำรวจอ่ะ
ไม่ไม่เป็นโจรโดนตำรวจยิงตายนี่แหละ
ตายแล้วที่ยังไงล่ะ
มือซ้ายกำสร้อยมือขวากำปืนเลยนะตายในหน้าที่เลยนะ
กำลังปล้นกำลังปล้น
โอ้ยงั้นตายอย่างพ่อให้ได้นะ
เอาถืออะไรมาจะมาให้ตำรวจเหรอ
ไม่กำลังจะบอกว่านี่คือ ดีวีดีคุณพระช่วยสำแดงสด
อ๋อ อ๋อครั้งแรก
ท่านผู้ชมที่ชมปุ๊บนะครับดูอยู่ชื่นชอบเหลือเกินนะฮะจำอวดหน้ามาเนี่ยอยากจะให้ฉ่อยเรื่องอะไรเขียนมาถ้าเรื่องของท่านได้รับการเลือกแล้วโย่งเอาไปฉ่อยนะ
อ่า อ่า
รับไปเลยครับ ดี วี ดี คุณพระช่วยสำแดงสด
โอ้
นี่ครั้งแรกครั้งแรกและครั้งที่สองนะครับคุณพระช่วยสำแดงสดปีสองกำลังจะเกิดขึ้น
อ่า
นะครับในเดือนสิงหาคมนะครับนะมีวันที่สิบสองวันแม่เลย
ก็อยู่
อ๋อ
อ๋อ
สิบสองสิงหาทั้งครอบครัวไปสิบสอง
ครับ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิงหาคมตอนนี้ต้องรีบจองตั๋วนะ
ครับ
เห็นได้ข่าวว่าครอบครัวเหมากันเป็นตระกูลไปดูเลย
อ่า
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเหมารอบแล้วไม่ได้ดูนะฮะโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำ
เออ
อ้าว
อ่ะอยาก
หายากหายากด้วย
อยากให้ฉ่อยเรื่องอะไรก็เขียนจดหมายมา
เขียนมา
ครับเอาละครับวันนี้คุณมาช่วยเราท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ